สงสารตาก็เป็นไรไม่รู้ โตเท่าเม็ดข้าวโพด จะไม่พาไปก็สงสารจะลามมาลูกกับตา ไปขังกรงโอ้โหแม่เขาใส่มาให้ดูยายสงสารจังเพราะว่ามันมีแต่คนแปลกหน้า หน้าหลอกแหลกหลอกแหลกอะอีแม่ใจก็ขาดที่เห็นลูกในกรง อุตส่าห์ไปเฝ้ายันเขาผ่าใช่ไหม แม่ไปเฝ้าอยู่จน3 ทุ่มเห็นไหมเห็นยังลูกว่าแม่เขารักเองแค่ไหน จะไม่ทำก็สงสาร ตาจะบอดแล้วสิ จะบอดแล้วมันก็เอาคืนมาได้ทีนี้เป็นหมาแก่แล้ว รู้ไหมลูก ทำตัวให้ดีลูกนะจะลูกไม่ใช่ไม่สนเท่าไหร่ ฮะใครมาคาบเต่าเอารับหน้าเมื่อวานเต่าวางอยู่แขกมาหาเอาเสื้อยายเสื้อหนาวคาบไปไม่มีมันมีอย่างที่ไหนวะหัดรู้มั่งฮะ ลูกไม่รู้เห็นไหมเต่าอะเลี้ยงไว้เป็นแถวเลยเมื่อวานก็ซ่อมให้8 ตัว ซ่อมให้ไม่รู้อ๋อผึ้ง กลัวผึ้งเลยลูก หอมทีที่เช้าขึ้น หัวไม่ค่อยหอมเท่าไหร่พ่อไปอาบน้ำ <coughs> ไม่ได้อาบกำลังยายอาบเอง ให้แม่มึงมาอาบ สายยาง ค่ะอุตส่าห์นั่นงานมารีบทำงานแล้วมาอาบสายยางให้ลูกแช่ไม่ได้เพราะเองไม่สบาย รู้ไหม อาบหัวหน้าให้หน่อยนี่